น้องวันนี้สัญญาจะทำ น้ำพริกโบราณนี่สัญญาก็ จะคั่วพริกกระเทียมหอมแดงแล้วก็ มะเขือพวงนะคะ สัญญาจะคั่วนะคะพี่น้องเดี๋ยวให้คั่วให้เหลืองๆนะคะพี่น้องวันนี้จะใส่ปูนะคะพี่น้องขาโอเคค่ะ แล้วค่ะพี่น้องขานี่ไง คั่วอย่างได้แล้วค่ะ เหลืองอร่ามนะคะน่ากินนะคะแล้วเราก็ ตักใส่ครกค่ะพี่น้อง ตักใส่ครกจ้า เพื่อเอาไปโขลก เพื่อเอาไปโขลกนะคะ เพื่อเอาไปโขลก นี่ค่ะ ค่ะ เราก็ตั้งกะทิค่ะ เราก็ตั้งกะทิค่ะพี่น้อง ตั้งกะทิให้แตกมันเลยนะคะพี่น้องขา มาจ้ะจ้ะ ก็ ที่เราคั่วไว้เมื่อกี้นะคะก็โขลกค่ะพี่น้อง โขลกให้ละเอียดเลยนะคะพี่น้องขา ไม่ต้องยั้งมือค่ะโขลกไปเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำพริกโบราณนะคะสูตรดึกดำบรรพ์นะคะพี่น้อง สูตรดึกดำบรรพ์ค่ะแต่ว่า พระเอกของเรื่องก็คือปู น้ำปูนะคะปูแบบ เรา คั้นเอาแต่น้ำนะคะปูนาค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวจะโขลกก่อนนะจ๊ะ แตกมันแล้วนะคะพี่น้อง เอาพริกเอากระเทียมหอมแดงแล้วก็ อะไรนะ มะเขือพวงเอาไป ใส่ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะนี่คือน้ำพริกโบราณนะคะก็เหมือนหล่นนะคะพี่น้องก็เหมือนหล่นนั่นแหละ แต่ว่า มันแตกต่างตรงที่มะเขือพวงนะคะพี่น้องขาที่เราจะใส่อะไรก็ได้ใส่ปลากระป๋องหรือว่าปลาทูอะไรก็ได้นะคะใส่ลงไปค่ะพี่น้องขาแต่ซอนย่า จะใส่ ปูค่ะมันปูค่ะพี่น้องดูสิมันปูดูสิคะ ใส่มันปูลงไปนะคะพี่น้องเห็นไหม มีทั้งเนื้อมีทั้งมันใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ได้หอมได้อร่อยนะคะพี่น้องเห็นไหม แน่นๆเลยอ่ะ นี่ค่ะเห็นไหมพี่น้องค่ะดูสิ นี่หล่นปูนานะคะพริกโบราณสูตรหล่นปูนาครับพี่น้องขา หอมๆยั่วๆเลย นี่ค่ะ ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะพี่น้อง ไม่มีอะไรมากมายเลยน้ำปลาร้าผงนัว แล้วก็ น้ำปลาแค่นั้นเอง นะคะ นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ นี่จ้ะพี่น้องขาดูสิ นี่เห็นไหมคะ ดู มีแต่เนื้อปู นี่ค่ะหอมหอมครับพี่น้องขาค่ะเดี๋ยวให้มันเดือดแป๊บหนึ่งนะคะพี่น้อง มานะคะพี่น้องขา ก็ ใส่น้ำ ปลาร้าลงไปนะคะ นี่จ้ะ อย่าให้เค็มนะคะ น้ำปลานะคะพี่น้องนิดหน่อย ผงนัวของเรานี่แหละค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเป็นอันบ้านเสร็จสิ้นแล้วก็ชิมเอาแค่นั้นเอง น้ำพริกปลาร้าแบบว่ายั่วๆนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะดูเอา น่ากินไหมคะน่าทานเนาะเห็นไหมพี่น้องค่ะดูสิ ดูสิ หล่นเหมือนหล่นนั่นแหละค่ะแต่เราใส่กะทิก็ใส่ ปูนะคะพี่น้องเดี๋ยวสัญญาจะชิมดูว่าจะแซ่บไหมนะคะพี่น้องขา ยั่วเลยอ่ะ ยั่วมากเลยพี่น้องคะโอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวค่อยเจอกันที่ ถาดอาหารนะคะพี่น้องค่ะดูสิคะพี่น้องนี่ค่ะพี่น้องค่ะดูสิค่ะโอเคค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนมาเด้อค่ะนี่ค่ะ น้ำพริกนะคะเหมือนหล่นนะคะ ปูนานะคะพี่น้องค่ะดูสิ ก็มีบัวใต้น้ำ ผักชีลาวผักกระถินนะคะแล้วก็มี ไอ อะไรนะเนี่ย ผักกาดลวก แล้วก็ผักกาดสดนะคะพี่น้องมากินด้วยกันเลยค่ะมีข้าวสวยค่ะ ขอกระถินก่อนนะคะมันเข้าทุกผักเลย นี่ค่ะ มาเด้อค่ะ นี่ หอมปู นี่บัวใต้น้ำ บัวใต้น้ำไม่มีรสชาติอะไรหรอก แต่มันก็ออก หวานๆ น้ำพริกค่ะ น้ำพริกโบราณ ขอกินมือนะคะ ผักลวก ผักเยอะมาก ถามว่ากินหมดไหมผักไม่หมดหรอกค่ะ มีแต่เนื้อปู ใหญ่ ใหญ่เทรดออยเฮเดอร์ แบ่ง500นั่นน่ะ <coughs> 8 สับ แล้วแกเอาของไปอีกไง ก็ทอน ให้กินแล้วนะยังร้องอีก <coughs> โทษค่ะ ไอ้ห่า กินไม่อิ่มเหรอ เอา เอา แมว กระถินค่ะ ทีมงาม นี่อร่อยพี่น้อง ใส่ปูอ่ะ สีมันอย่างนี้แหละมันออกดำๆน้ำตาลนะฮะ ปูอ่ะ นี่ อร่อยพี่น้องทำกินเลยเนาะ น้ำพริกโบราณ แต่ฉันเนี่ยทำกินบ่อยมาก ใส่ปูนา บัวใต้น้ำ โน มาสองตัวเหรอ แมวมาสองตัวเนาะอีนี่อีมอนทอง ชื่อมอนทอง เอวเอว แย่งกันทำไม ทดหมดแอะเหรอ หมดแอะ งานไม่ค่อยมี คนทำงานเรืองานไม่ค่อยมี อร่อย สวยงาม ผักกระถินอ่อนๆ ว้าว แซ่บ ว้าว ใส่มะพร้าวลูกเดียวเองนะลูกเล็กๆอ่ะมะพร้าวมะหอม มันยังมันเลย แค่นี้แหละนะ ก็ อยากทำก็ทำกินสัญญาก็มีวิธีทำให้ เช่นเดียวกัน นะครับพี่น้อง ไม่ยากเลย ง่ายมาก ใส่ปลาทูหรือปลากระป๋องก็ได้ ได้หมด อะไรก็ได้ ขอนี้มะพร้าวกับมะเขือพวง อร่อย ไป แค่นี้ก็อิ่ม ผักก็อิ่มผักนะพี่น้องดูสิ ผักเต็มเลย ดูสิ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะที่รับชมจ้า บ๊ายบายจ้า